อ้าว มึงตำกูสิปรุง
สวัสดีครับพี่น้อง สุขุมสุขคนครับมื้อนี้ตำบักหุ่งครับมีเวลาว่างหน่อยนึงครับ
สวัสดีค่ะ
งานกะ บ่เร่งครับตอนนี้ก็เลย ตำมะละกอนะครับ
อย่าไปเสือมัน
เอาตำเลยตำเลย เอา ใครโทรมาของมึง
โทรศัพท์ โทรศัพท์กูสร้างมัน โทรกูส่วนตัว
ตำบักหุ่งกินกับอีหยังส้มผักอุ้ย มีของดีพี่น้องมันมีส้มผัก ส้มทุ่นครับพี่น้องจัก ข้าเจ้าเฮ็ดจังไดผมก็บ่เคยกินแต่เกิดมาครับสิเลยกินมื้อนี้แหละครับส้ม ทุ่นยิงกับตำบักหุ่งแหละครับข้าเจ้าเฮ็ดเป็นส้มส้มผักครับ ค่อยไปรับโทรศัพท์พ่อมึงหน่อยดิ
โทรมาทำไมเวลากูมีธุระธุระ
แล้วกูตามเองก็ได้มึงรับเลย
วางแล้ว สโลโทรมาย่ำกูมีธุระดีดี โทรกลับกันเลย
หามอาได้นางน่ะเขา
บาดตีกูไม่มีมารยาท พูดกันละดังอาบเบื่อ
มันเป็นสัญลักษณ์ของ กูบ่เป็น
เอากูโทรบ่ได้โอ้ย
เพื่อ เพื่อกูก็อาคือเก่า
เอากูไปเตะถือคนไหนกูบ่มีนี่
โอ้ย นี่ครับพี่น้องอันนี้คือสมทุ่นครับผมก็บ่เคยกินหรอก สิได้กินมื้อนี้เป็นครั้งแรกครับ อันนี้ก็อันนี้สมผักยังเคย
สับรวม
อันนี้
ผักกาดผักกาดใส่อีหยังตัวอีหยังของมันล่ะบ่ฮู้ดอกไก่
ผักรวมมิตร ผักแป้นก็มีผักกาดก็มีผัก
ผักสารพัดพริก
โอสารพัดผักถั่วงอกก็มี กาหล่ำก็มีรวมมิตรเลยครับเนี่ย
มันคือบ่มีเน็ตเลย เอาปลาแดงมา ใช้ละทับพี่
คุณหันละ ปลาแดก มีแต่น้ำตอนหมดเลย
ก็ไหนไหนมึง มึงสดเหรอ มึงสดตอนมันเหรอ ฮะ มึงมานางสดตอนมันเลย เขาบอกว่า
มึงอย่ามาพูดพวกมึงตำบังหุ่งบ่อยตอนปลาแดกกูหมดเลย
กูได้มาตักสดวะ มันคือเป็นเอาอาทิเขาต้มบ่มีติเฮ้ย
อันต้มอีขี่เมามาลักเอาแล้วมันบ่ปิดฝาเจ้าของเต็ม จนร้อนกูทิ่มเลย
นะ
มีตัวทอนิ้วก้อย เฮ้ยเอาเอาผักแค่บ่
บ่บ่แม่นกินบ่ได้ดอกฝา
เด มีแต่ผักกันนี่บ่
สมพัก ก็ลุกแต่
มึงเอาใส่ใส่ถาดไหนถาดนี้เหรอ
นี่ไง นี่ไง
ไปแกะต้มผักก่อนนะ
พี่น้องมันกับบินวือวือ จะจะไม่คือนั่งยองโยงเมื่อยเป็นด้วยกันได้เลย
เฮ้ย
เออ
แซ่บ
เสียอยู่บ่ติ
อืมแซ่บ
มันบ่มีแนวเฮ็ดมันก็มาเฮ็ด
แต่ว่าไม่ให้สุกผักที่มันจะเข้มจังหน่อย
อุ้ยเป็นตะเพ็ดเฉยเลย สีแดงใจวายอยู่ ประแดงมันเป็นสีแดงแดง มันบ่เป็นสีดำสมบ่ ตาสิบอดแม่นบ่
อืม
น้ำตาลเด้อค่ะนี่มันไม่อายิโนโมโตะนี่น้ำตาล อายิโนโมโตะใส่ตั้งแต่ตำพริกแล้วค่ะ โอ้ลงมาซีมดู เฮ็ดหายเลย
อืม
ถือบ่
แซ่บแบบ มัน
จักแสบบ่แสบ
มันหวานใส่ผงนัวเนี่ย
บ้ากูใส่แล้ว
มันเปรี้ยวได้แล้ว
ใส่อีกแล้วผงนัว
นิดเดียว แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
อืม เปิดน้ำใส่ถังในออดไปทะล่างนั่นล่างนี่
สามถังน้ำหมดเลย
ฮะ
สามถังน้ำหมด
มันเหมิดพอแห้งซะ
สามถังน่ะน้ำหมดเปิดเลย
กินนี่นะ
กินข้างใน
เอามาไปกินน้ำเขาหรือ
บ่
เอาคือไปเขากินนะ
เอิ้นมากินพี่
มาไม่ไม่กินพี่เด้อตำบักหุ่ง ฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับโอ๊กโอ๊ก ชาแนล เนาะครับเนาะมื้อนี้มากินตำบักหุ่งกันครับ
โอ้ยมาแต่พร้อมเพรมโอ้มันจะได้ใกล้แล้วพอมีการโมโห
ยางแซ่บเลยครับเผ็ดแปรตาย นี่มามาน้ำลายไหล
โอเคทุกเจ้ามีกว่าอากาศ
อันนี้สมพักครับสมสมทุ่นครับ เพิ่งจะเคยเห็นครับเนี่ยเขาเฮ็ดเป็นสมพักเฮ็ดเป็นผักดองครับ
ฮะ
แซ่บพี่น้อง
Dove?
ตัวผู้ครับ อันนี้สมผักกาด
Se mangiare.
ผักกาดก็มีถั่วงอกก็มีอันนี้เห็นสมคักครับ
Se mangiare, capito?
แซ่บ
Yes. จ้า มามา อันน้ำตาไม่ข่อยน้ำในขวดนึง
เฮ้ย
อืม
มือเลยเหรอ
เอามือเลยสวัสดีค่ะ ค่ะตัวใดอีก เอากูลืม ผู้ใดอีก ฮัลโหลฮัลโหล กินตำบักฮุงมามา กินตำบักฮุงกับบักออดอยู่
มามามาเพื่อนมา มาครับพี่น้องสวยน้ำกันครับ
อืม
ไงโหดวะค่ำเนี่ย
อ๋อมันนี่ ยังบ่ทันไปยักสิไปบ่ไปอาจจะไปอยู่ดอกค่ำๆจักหน่อยพุ่นละ จ้าจ้า โอเคโอเค อืมอืม โอเคค่ะ
โอ้ยเผ็ดอีหลี
บ่ได้โต๊ะญี่ปุ่นมาแต่ไสเฮ้ยโต๊ะโต๊ะญี่ปุ่นขาเหล็กขาลาย
ฮะ เขาไม่ได้ดวง
อืม
ไออีทเป็นผู้ซ่อมมันห่าง
ไปบ่
ไออีท <laughs> ซุ่มนักแสดงสองตั้งหลาย อิทอิทอิทอิสริยาชาแนล
เอิ้นเขาแมว
ฮะ มาเด้อมาเด้อ
ถ่ายคลิปอยู่ว่าดังบ่ได้ เขาสิว่าบ่มีมารยาท
ต้องพูดดังๆนะพูดไม่ดังเขาไม่ได้ยินนะ
เขาไปตำบักหุ่งนำเพิ่น ฮะ อ่ะไทยนำกันก็บ่
อืมไอ้มันเข้ม มันจะเป็น
ไทยคนละข้างแหม ยังมาหกโต๊ะก็หังน้อย
อันนี้โสมแซ่บ
เออ
เว้ยมันอยู่บ้านใดวะอีไก่นี่ อีน้องไก่โจร
นั่นล่ะ
เบิ้งสมพักเพิ่น มีแต่เขา แต่ว่ากระแซบแซบแล้วไม่เฮ็ดแนวไหนพี่น้อง แซ่บคักแซ่บว่า
มันมีกระดาษทิชชู่นะเฮ้ย
ไม่ได้ซื้อ
โอ้ยเผ็ดผัก
มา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 
งามเนาะ
ฮะ
มันดำงาม ดำขำ ทำสวยอันนี้จานอะไรวะ
จาน จานกินได้
มัน
ไอ้ไม่ให้กินจานนะเว้ย
มันเปื้อนอะไรหรือเปล่า
ว่าได้เปื้อนยังกูใส่ผักดองมาก
บอก เมียนบ่
แม่น
เลือดไหลแต่ว่ามีกระดาษ
พอพี่สิบบาทมันทำมาเลยเด็ก
มันบ่เผ็ดมันบ่แสบเว้ย
มันใส่บักพริกสิบบาทพี่น้อง คิดเบื้องโหลดได้บัดที่นี่ อีกน้อยก็หูฮาหูฮา
ไอ้นก มันเอาผักกาดขาวมาขัด
มันแซ่บ มันเรียกแซ่บยอมรับ
บ่
หึ
อายิโนโมโตะมันหลาย เฮ็ดสมผักก็ใส่อายิโนโมโตะ
กินรสมันลายเติบอยู่ดอกโดนแน่กับซามหัวมัน
ไอ้จิ้งหนู มาปลาตอง ถ้าหลานมาเล่นน้ำทะเล
เจอ มาจาก
นี่กำลังสิมา
เลย แซ่บแซ่บ
ปากเจือยๆมึงอะฮุบไปแน่
ว่าย ผมเห็นมึงเห็นบ่นี่ มันสิเตือยกูนี่
มาสาดกินเบิดเด้อ มันบ่มีไก่มีกาได้เนาะสูป้าก็กินกับตำบักหุ่งเด็ดๆเด็ดๆมันกินข้าวเป็ดเนาะ
เขาก็เปิดศึก
พูดไปแล้ว
ก็เริ่มเนาะ ซื้อไก่มาจากสองตัว
<laughs> โกงมัน บ่ได้ไปทางพี่ค่ะไปทางพี่กูซื้อมาแล้ว ผ่าน
ไก่สองตัว
ผ่าน
แม่นไก่อบพี่น้อง โค้งไก่ทอด ตัวละยี่สิบบาท
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
อ่ะลูกชิ้นปลาทอด
โอ้ย
บ่โทษมีบ่วะเอาห้าสิบบาทเอาห้าสิบบาท ขายบ่ละห้าสิบบาท
ขาย เรายังอยากขาย
หืม
เราอยากขาย
ฮะ
เราแหงอยากขาย
เอาแบบไหนก็ได้เอาลูกชิ้นปลาอย่างเดียว มึงอยากกินหยังอยากกินปลามึงเสืออีกมึงหามไม่ยุ่งกับกูละ
อืม
บ่กูบ่กินแนวอื่น
มึงเอากี่อันห้าอัน
อืม เอาลูกชิ้นปลานั่นล่ะ นอกนั้นมันบ่แซ่บหรอกอันนี้แดงเหลืองๆมึงกิน
เดี๋ยว
มึงบ่มักมึงก็เสือเองมึงเด้อกู
พี่ มีเกี๊ยวทอดไหม เกี๊ยวทอด เอาไข่นก ไม้เท่าไหร่ ฮะ อ๋อ
ชิ้นละห้าบาทนึง
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองอันยี่สิบเอ้ยสองอันสิบ สี่อันยี่สิบ หกอันพี่เอาหกอันพี่ ไข่อย่างเดียว ปลาของมัน ใช่
เอาห้าสิบบาท
ไข่ของผม แซ่บคักแซ่บว่า ที่หลังมึงจะใส่ลายปานนี้เด้อทรมานเหลือเกิน
มื้อเช้ากูกินอันนั้นแล้วกูได้แล่นไปกินนมทันทีกูแสบท้องให้มันว่างอะนะ กูแสบท้องเจ็บกูตายกูเป็นลมไหมมันเสวย ดีแต่พ่อใหญ่เขามีนมไว้ในตู้เย็นถ้าว่าซั่นกูแล่น เกือบเป็นลมเลยมันมันแสบแห้งอะนะท้องให้มันว่างไหม บ่อื่น อีอีอีนางน้อยมันเฮ็ดอิหยังวะเอิ้นมันบ่มา
มันเมากลาง
เมาคัก สิตายแต่น้ำเมา มันกินได้น้อยมันก็เมาดอกคนมัน แห้งหน่อย
มันลงมือ
เป็นไงวะ คุณ พอฉันหนีจากบ้านเธอก็หนีเนาะถ้ากูอยู่เฮียนเบิดมื้อก็ว่ากูอยู่เบิดมื้อ มันก็มีน้ำกินนะ
น้ำมึงแต่มือปุ่นล่ะ
เหลืออยู่
ฮะ
จะมือใด
แต่มือพูนถึงมึงมาว่างไว้
อืมบังอาจเอาน้ำกูมา
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเผ็ด
ฮะ
เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย
มันคือบังอาจเอาน้ำกูมากิน
เบรกแป๊บนึง
มึงก็ตัดเอามองได้ขี้หายมึงอย่า
ไม่ต้องสวัสดีอันนี้มันพีบต่อเนื่อง
บ่
บ่ต้องสวัสดีบ่
ครับ
อันใดกูสิหายมึง
มีสมาชิกหลายพี่น้องตอนนี้ เผ็ดคักเผ็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขอบคุณหลายๆอ้ายเอื้อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อีหาได้ตำมึงก็ว่า
เอื่อยเอื่อย
มึงจะปล่อยกูเถอะ
อืม
มองหน้าหลายครั้งแล้วนะ
มึงมักปล่อยกูอยู่แล้ว
พูดพูดไม่พอเลยบ่ สดสดจ้าบ่
ทำไงไม่ได้หรอกพี่น้องมันเผ็ดคัก เผ็ดแปะตาย เอ้า หวัดดี เอฟ ซี เนี่ย
โอ้ยหวัดดีจ้า อันย่างมาเล่นแล้วก็เห็นอ้ายเอื้อยเพิ่นกินข้าวแล้วก็มากินข้าวนำเพิ่นจ้า
อันนี้เพิ่นมาเอางานครับเพิ่นมาเอาชุดแต่ว่าผมท่านได้แก่เขาเจ้าอยู่เขาเจ้าก็เลยพอดี ที่กินน้ำกันหลายคนแซ่บครับ เสียอย่างเดียว เผ็ดมากไปหน่อย
แซ่บแซ่บอ้ายเอื้อยแซ่บ มันหอมปลาร้าบ้าน
คุณนายไม่กินเหรอ
เออแล้วคือบ่กินน้ำ
ต้องกินปลาร้า
บอก
ก็เราบ่กินปลาร้า
เราบ่จักของแท้
ขอบคุณนะคะ
อิ่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะหาบุพูมาให้ไหม
เปิดเปิดให้แน่บ่ต้องเอามาเด้อหลายโพดบักฮงอ่ะ เอามาหกตู้เย็น บักออดมันน่ะเปิดน้ำไว้ใส่อะไรแน่
ไม่ต้องเปิดมันเปิดถังอื่นใช้เลย
ที่ไหน
สามถังมีหมด
เหรอ
น้ำหมดทั้งนั้นยังบอกอยู่
บอกเพิ่น
บักหุ่งอยู่บนเขาน่ะเนาะใหญ่อายเนาะ หลาย
กันนี่แหละไปเอาของโมมา ให้ยายออดบักฮงสุกมึงเปล่าเล่นเอามาเก็บในเด้อบักค่ะ
มันบ้านในสูก มันเฮิมอยู่
จะเข้าใจว่าแล้วว่าเลยแล้วเขาไปเก็บปะ
แต่ว่ายามนี้เป็นบักหุ่งเฮิมเลยเนาะเนาะเอ้ยเนาะ
อืม บ่แล้วมันก็สุกคือเป็นไม่หนาสุกดอกบักฮงมันสุกไปเรื่อย
บ่ ถ้าไหนมันแก่มันก็สุกเนาะ โอ้ยแซ่บมากก็ได้กินเมี่ยง
เออบ่ได้กินอะดอกลูกชิ้นลูกดาก
เฮ้ย
ให้เพิ่นชมเองเนี่ย
ลูกชิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือ
ก็มาเอากระปุ่นไปใส่
เดี๋ยวมือเข้าดาวเข้าเข้าไปนาหาดกันเนาะเนาะ
กินหนูจ่ายให้
สั่งแล้ว
นั่นล่ะหนูจ่ายให้จักบาท นะ
อะไรวะอยู่เด้อ
เออหลายบาทกับหนูจ่ายให้จักบาทกับช่างมาโลด
แปดสิบบาทสั่งแล้วเรียบร้อย
เออเดี๋ยวหนูไปจ่าย
จางเร็วเรียบร้อย
พี่น้องเขาเจ้าจ่ายค่าลูกชิ้นให้ครับมื้อนี้
อืมตก
อืมเออจ่ายให้
โชคดีครับ
thank you
จักบาทกับสั่งเอามาโลด
เสียเสียอย่างเดียว
ตังเลี้ยวกินบ่หมดดอก
อืม
ตำหน่อยเนาะ
อุ้ยแซ่บ
ตำหลายมันกินบ่หมดพี่บ่ใครมักตำบักหุ่งหลายเด้พี่ว่ามันบ่แซ่บ
อืมตรงอันตำพอดีมันเหมือน
เออบ่อิ่มค่อยตำใหม่อันนี้คือ
แซ่บเอ้ยคือตำบักหุ่งบ้านเฮากินน้ำย่ามดำหน้าย่ามอีหยังนี่แหม อืม บ่ได้สีกปลาแดกโดนแล้วมา
เออ
ฉีกเลยฉีกเลย
บ่ได้สีกจักเทื่อ กินกับข้าวเหนียวเนาะ
อืมก็ถามมาเธอเดียว แต่น้องมันโดน ขอบคุณค่ะ อันนี้ถ้าสวยพัก
โอ้ยดูส้มตำเขาเรียกตำอะไร
ตำลาวครับ
ตำตำปัดหลา
ตำแบบไอจานใหญ่ตำตำป่าตำอะไรนะ
ใช่ ตำตำตำปลาร้า
ตำปลาร้านี่นะแต่เอาถาดใหญ่นี่นะ
มันใส่พริกหมดเลยสิบบาท
ป๊าด
มันไม่ใช่เยอะหรอกไอ้ออสมันแดงมะเขือเทศเฉยๆไอ้บ้า
ลูกชิ้นครับ โอ้ยนี่เจียว
แซ่บแซ่บ
เจียวครับไอ้ไข่นกกระทาครับ
เออ โอ้โห
กรอบมาก ร้อนด้วย
หอนหาม
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
ขนาดอากาศจั่งซี้กินตำบักหุ่งแล้วกินหลายหลายคนสิแซ่บเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มันหอนลูกพี่น้องมันหอนกินบ่ได้ม่วงคำเดียวบ่ได้ปากสิบ้อง
เออ พักเขาเย็นดีเลย เนาะ
มันเผ็ดมันมีปลาร้าสีกมันก็มันก็พอกิน
เอ้า ปลาร้าปีกสองกระปุก
เอามาแต่ไส
ต้มกับอัน กับดิบ
โอ้บ่เอามาแต่บ้านบ่อ้ายบ่อุ้ยดีฮอดตัว
อืม เขาเจ้าเอามาฝาก
คือดีแต่ว่า
เขาลักมาให้ บอกว่าเขาลักมาให้มึงอย่าไปตัวเพิ่นฝาก
เขาบ่ได้ลักเขามาฝากมึงก็เว้าไป
เขาลักกู มันลัก
ยัง
ลักเขาเจ้าของเขาต้มปลาร้าขาย
ได้ไหหนึ่ง อันอันต้มอันต้มกันจนร้อนหนึ่ง
พี่ไม่กินเหรอ
หนูก็จักมาพ้อจั่งใดจั่งใดมากินตำบักหุ่ง
ไม่เอากินไม่เป็น เริ่มเลยเริ่มกินเลย ผมว่ากินกันน่าอร่อยนะดูนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนอืมอืมอืม
มาเอื้อย
ปลาร้านี่แหละมันอร่อยสุดๆหนูถ้าไม่ให้กินปลาร้าให้หนูตายดีกว่า
ร้อน
หนูตายจริงๆเอาไปพี่กินปลาร้าพี่ขอตายดี
พี่เจ๊ ถ้าพี่เจ๊ พี่มีเพื่อนเพื่อนบอกว่าพี่ตุ๊กหนูจะสั่งส้มตำนะหนูสั่งไปเลยมันพี่ตุ๊กหนูสั่งปลาร้าบอกสั่งพี่ไม่กินแต่พี่ไม่ว่าไงไอ้กินกินเลยพี่ก็กินของที่พี่กินไอ้พี่สั่ง
อันนี้มันหวาน
พี่ว่าตอนนี้พี่อยู่ใน
อิหยังหวาน
เข้าใจ
ซอยเก็บ
น้ำจิ้ม
บางคนเขาก็ไม่กินจริง
ทรัพย์นะ นี่ไม่ได้ว่าเขานะใครกินนะไม่ว่าเลยหอมด้วยนะตอนนั้นตอนเพื่อนพี่นะเป็นคนใต้นะมันฉีกเป็นตัวเลยนะ จริงๆชอบอย่างเลย
มันแซ่บเอื้อยมันแซ่บมันกินจั่งซั้นมันแซ่บ
พอมันกินตั้งพอมันกินเสร็จมันว่าพี่ตุ๊กอร่อยมากเลยแต่พี่ไม่กินไม่ว่ากัน
เอา โอ้แสดงว่าเราเอาสองไข่ห้าบาท ว่ากูก็นึกว่าสามไข่
ไข่ละห้าบาทไอเวน
สองไข่ห้าบาท
ห้าบาท
เออ นี่ไงมันกูกินไปไข่หนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะ นี่กูเอากูเอากูเอาเท่าไหร่วะ
อ๋อ
กินไปเถอะไปนับทำไม
กูเอาหกอันหนึ่งอันสองอันเฮ้ยไข่ละห้าบาท
เนอะ
อืม
นับหนนิ้วมือตอนที่ซื้อยักเสือก บวกเลขผิด
แน่
อ๋อ ก็ต้องเห็นมันเคลียร์ก่อนเหรอวะ
อืมแซ่บบักหุ่งกินตำบักหุ่ง
บัดซื้อของที่แตกห้าบาทบวก ลบคูณหารแบบเบียร์นั่นทำมา
ยามมื้อแลงก็พากันแก้บ่อ้ายเอื้อย
นั่ง
ยามใดก็แก้
นั่ง มันแต่แตกคนเดียวบ้านพี่กับแต่แตกอยู่บ้านพี่ มาหากันบ่ได้ดอก
<laughs> โอ้ยเด้อเอื้อย
มาได้แต่เทศกาล
จักหน่อยนี่ก็ปีใหม่แล้วเอื้อยอ้าย
เออมีไหม
ก็เอาม่วนอีกแล้วลงคลิปอีกแล้วบัดนี้ ให้หนูเห็นแล้วให้หนูหัวบัดนี้
มันปล่อยกันไม่รู้
เราเว้าเป็นตาอยากหัวก็นั่งอยู่ห้องจนหมู่ถามว่าหัวหยังก็มาเบิ่งแหน่เฮ็ดอิหยังก็เป็นตาอยากหัวอุบาท ผู้ใดล่ะเขาถามเขาบ่เคยเห็นน่ะ เอ้าอ้ายเอื้อยเพิ่นก็อยู่ในภูเก็ตเย็บผ้าอยู่ ในภูเก็ตนี่ล่ะเราลงคลิป
บอกเขาเลยแม่โอ๊กชาแนล โอ๊กโอ๊กชาแนล
อกอก Channel ยามนั้นมันเด้งขึ้นของหนู
อืม
ปากมึงนั่น
พากินพาเที่ยว
หอยเฮ้ย
มันมันสิเด้งเลย
กินน้ำมันแวบๆอยู่ปากดอก
ปากกูไม่ใช่ปากมึง
เพชรแล้วปากหอยเรือมากๆอยู่เว้ยที่สุดเลย
อืม
จิ้มมันก็ใหม่ดีได้กู
แล้ว
นี่
แล้วเขามาขายทุกมื้อบ่
เพิ่นเพิ่นหายใหม่มาสองอันหนึ่งคนสามคน
นะ
มือหยิบเลย
อือน้องบ่กินเด้เอ้ย
เนาะ
เออน้องน้องอยากจั่งซี้น้องบ่บ่น้องกินดุแล้วอยากจั่งซี้อยากน้องจั่งซี้
อ้อไปสมพักไปทั้งคุณ นะเดี๋ยวมา
อยากกินอาหารบ้านเราจั่งซี้ บ่บ่ค่อยกินดอกอันนี้ โดน
เพิ่งจะมีมือนี่ล่ะมันเผ็ดโพดหาแนวแก้มบ่มีที่จริงอยากมักอันหนึ่งมากกว่า
บ่ อืม
เขาทอดไม่กรอบนะ มันจะมีอีกเจ้าหนึ่งที่โอ้โหเจ้านั้นเขาทอดอร่อย เขาทอดขายดีมากเขาจะกิโลปลาตงนี่แหละ
อืม ผู้หญิงบ่
ผู้ชาย ขายดีแห้ง
อันนี้
ทอดกรอบ
คือจั่งบ่นะบ่เหลืองเนาะ
มันเหนียว ดีนะมันเป็นลูกชิ้นปลานี่ค่ะมันเป็นแนวอื่นกูก็กินได้ แต่พ่อแต่บ่ได้ขายดอก เขาปากเตือย
โอ้ย
เพชรละสิสุกย่านปานไอ้วันเฮ้ย พี่สาวกูไปปากหอยคือมึงจังซี่ล่ะ
โอ้อันนี้คั้นส้มก็แซ่บเนาะเขาก็เฮ็ดเป็นเนาะ
อืม กระเทยเนาะ
อืม
พี่น้อง พี่น้องมึงไอ้บ้านปากหอยเห็นบ่ เห็นบ่
อืม
ทำไมมึงไม่ห้อยมันมัน
หอยมึงกูไม่เอาปากหอยไม่กลัว กูกลัว
เอื้อยเป็นคนโคราชบ่
บุรีรัมย์
อ้ายลงมื้อนั้นว่าผู้ใดเป็นคนโคราช
ก็มันหลายคน
อีกคนหนึ่ง
บ่
<laughs> เออ ครับพี่น้อง
เพิ่นสิ กลับโคราชว่าจั่งซี้ล่ะ
กินเพื่อเรานะครับเด้อสำนีก่อนนะครับเนาะฝากช่องนี้นะครับเด้อโอ๊ก
กินไม่ติด
ชาแนลนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยนะครับเด้ออันนี้ เพื่อนๆกันครับอันนั้นน้องสาวครับน้องสาวเพิ่นเป็นลูกค้าพร้อมแล้วก็เป็นหมู่พร้อม
หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
จ้า
เพิ่นสิเอางานมาเฮ็ดอยู่เฮียนผมครับ
อืม
บ๊ายบายครับสวัสดีคร
หวัดัดีจ้า
บ